ฝนตกมามันก็เป็นซี่แหละ ปิ๊บแหละ
ปลาแล้วคือสิหลาย
ปลามีเรื่อยๆอยู่ป่า ปลาคอปลาอันหยังก็จะอยู่ในนี้
ปล่อยน้ำกี่กันเลยนี่เนาะ
บ่ได้ปล่อยเพราะว่าอยู่ในมันมีโอเอซิสหม้องนี้หม้องเดียวดิ
อืม
มันก็ ลังมานี่หมดละ
อื
มางูดังแห
ม
พวกกบพวกอึ่ง ทั้งนอกทั้งรอบนอกนี่มันจะเป็นอัน เขาจะเฮ็ดข้าวหมดนะ มันจะมีปลาหม้องนี้ดอนเดียว
ไปเรียกว่าบอกหลายบาท ได้ทุกมือละ มันหนึ่งว่าอะไรจะมือนี่
เออได้ซุมื้ออยู่เพิ่นว่า
ตั้งทีแล้วมันก็ขึ้นบ่ทันเห็นมันมันขึ้นมัน นี่คุณปุ๋ยใส่แล้วมันขึ้นหมด
เฮ้ยปาดให้เบิ่งจังหนอดูปาดจังไดวิธีปาด
นี่มันขึ้นมาหมดแล้วล่ะนี่มันกำลังขึ้น
แต่แต่อันใดปาดปาดแบบใด
มันมันมันต้อง รออีกสองมื้อ
อืม
สามมื้อ
มื้อนี้เมียตัวซั่นบ่ได้
ได้
เด้
<laughs> ทำ
ยังแล้วคันว่ารออีกสองมื้อสามมื้อเนาะ
บ่ทำสิกินนี่ได้อยู่ดอกทำไปกิน
แล้วปาดปาดจังไดนอได้พอปาด
เพราะเพิ่นสั่งมาสี่ร้อยโลซั่นดอกมื้อนี้เลย
อ๋อครับครับ
บ่ได้ปาด หมด
บ่เอานอมันสิพอปาดได้มาปาดเบิ่งซื่อๆ พอได้ถ่ายรูปออกซื่อๆนี่
เออ
นอนี่พอได้ปาดบ่เนี่ย ปาดได้อยู่บ่อ้าวๆๆปาดปาดอธิบายไปนำได้แม่ล่ะมันเป็นจังได
โอ้ยจักสิว่าเลย
เสียบลงไปโลดเลยติ
เออเสียบลงไปโลดแล้วนี่เนาะพอดีซ้ำนี่
อืม
ปาด ตัด
ปาดจืดจืด
อ่าเสร็จ
เรียบร้อยเสียเอาใส่คุ เมีย